สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ ออกมาหน้าอีกแล้วครับเพราะว่าเราได้บักพร้าวมาพอดีเพิ่นมาส่งต้นบักพร้าวนะครับอีกลังหนึ่งเนาะยังบ่ทันได้ขนลงเพิ่นว่าเป็นสายพันธุ์ของบ้านแพ้วนะครับบ่รู้สิแม่นอีหลีบ่นะครับขนาดต้นสิประมาณนี้นะครับมาแกะนะครับบรรจุมาแบบนี้เลยนะครับใส่ถุงมาต้องแกะต้นก็บ่ถือว่าทันได้ใหญ่นะครับผมแต่ก็ปลูกได้นะครับปลูกส่ำนี้นี่นี่ครับบ้านแพ้วบ้านแพ้วสิแม่นบ่ก็มีโอ้ลมดีครับฝนก็ยังสิตกบรรยากาศหน้าฮ๊อดดี้ครับบรรยากาศทุ่งนานะครับลมว่อยๆเนี่ยบรรยากาศทุ่งนาฮ๊อดดี้นะครับผมร่มเย็นสบายนะครับพี่น้องเนี่ยทุกมื้อทุกมื้อสิมีแขกมาเยี่ยมมายามมื้อละเป็นสิบสิบรอบนะครับรอบละหลายคนเนาะแขกที่ว่านี่ก็คือเขาเจ้ามาหาเห็ดยูคาเนาะนี่ครับป่ายูคาลิปตัสเนาะฟืบเนาะเนี่ยครับผมอันนี้ผลงานการตัดหญ้าของทวีศักดิ์เองนะครับผมได้เครื่องตัดหญ้ามาใหม่ก็ตัดแต่ว่าพอเราบ่ให้ตัดหลายนะครับเพราะว่าไว้ถ้าตัดให้งัวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาบักพร้าวออกจักหน่อยครับโอเคครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับโอ้เกษตรกร <laughs> เนี่ยครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับเป็นพันธุ์บ้านแพ้วนะครับที่เขาสั่งมาจากในเพจนะครับเสียหายหนึ่งต้นทับกันครับทับกันอยู่ในรังหักเนาะไม่เป็นไรนะครับต้นเดียวครับหนึ่งต้นนะครับผมก็บ่เป็นหยังนะครับทั้งหมดสั่งมาสี่สิบ สี่สิบต้นนะครับผมสั่งมาสี่สิบต้นเนี่ยพ่อบอกว่า <laughs> ลืมนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เอา <laughs> หลง เอาไหมเอาไหมเอาไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ พอดี พอดีสี่สิบกับต้นหักพอดีนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผม นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอม นะครับ จักสิเป็นจั่งใดดอกครับพี่น้องครับ สถานที่ปลูกของเฮากะ ตรงที่ ขุดไว้นะเป็นรอบๆสระเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ผู้ใดอยากอยากได้กะ ไปหาสั่งเอา <laughs> บ่อึดหลายครับผม อันนี้ก็ตัดสินใจบ่ได้โดนนะครับ เปิดเปิดเคลียร์ไปพ้อ ก็เขาไปสั่งเลยนะนะครับผม สั่งประมาณจัก สองสองมื้อสามมื้อก็ได้แล้วนะครับผม สองสามมื้อก็ได้แล้วเนี่ย ส่วนราคาเนาะ มันตกรวมค่าส่ง สามพันสี่ครับ สามพันสี่ เห็นบอกว่า เออประประมาณนี้แหละครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ใบความสูง ก็สิมีต้น หน่อยต้นใหญ่เนาะเนี่ยต้นนี้ซื้อ คือยังว่าใหญ่กว่าหมู่ ต้นนี้ คือยังว่าใหญ่กว่าหมู่อยู่ต้นนี้ มีหลายต้นนะครับ บางต้นก็ อาจจะน้อยนิดนึงนี่บางต้นนี่ก็ น้อยกว่าหมู่ เนาะ แต่ก็บ่ได้น้อยคักดอกพี่น้องครับทางสวนเพิ่นว่าลงปลูกได้เลยนะครับ ผมหรือว่าเอาพักไว้ก่อนก็ได้ในฮ่มแบบนี้นะครับ จุดที่ฮอตว่างก็เป็นเป็น เป็นใต้ฮ่มไม้เนาะ ใต้ร่มไม้ลำไรนะครับผมตรงนี้ คือสิบ่มีหยังมากวนดอกติ งัวก็ไปกินหญ้าพู้นพู้นพู้น วัวอยู่ตรงนู้นนะครับผม กลับกล่องดีกว่าถ่ายบ่แซ่บ พู้นนะครับงัว วัว กินหญ้านะ หญ้าธรรมชาติเยอะ หลายเนาะ ไก่ก็กินหญ้าครับมึงมึง อันนี้บ่ได้ไถพรวนหรือว่าอิหยังนะครับนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งว่า เนี่ยครับ สังเกตดูไม่มีหญ้าเลยนะครับผม บริเวณที่เอาไก่ คอกไก่ไป ที่เฮ็ดให้มันเคลื่อนย้ายได้ก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะครับ นี่ บางตัวก็ออกข้างนอกนะครับ แต่ว่าน้อง บ่ค่อย แคะปานใดเนาะผสมเป็นไก่ป่าเลย เข้ามาไหม เข้าดอก อันนี้เพิ่งเลื่อนเลื่อนมาเมื่อวานนี่ครับ มุนแล้วหญ้ามึงมึงหญ้า กินแบบ ว่ามันงัว นี่น้องก็สิตอดกินแบบนี้เลยนะครับผม ใครที่ชอบเลี้ยงโอ้ไข่ น้อง มีไข่มีไข่ นี่มีไข่แล้วนะครับผม เห็นเนาะก็สิเห็นเนาะ ก็สิเห็นเนาะแบบนี้เนาะ เห็นบ่ครับไปทางคุณดีกว่า มาทางนี้ดีกว่านะครับ โอ้นี่ อีกหนึ่งฟอง ดูนะครับผม ต้องใส่ข้าวสีบออันนี้มันนั่นแหละครับ ถ้าว่าขันไว้แต่สีเดียวก็มีน้ำมากิน นี่หนึ่งฟองนะครับผมอีกหนึ่งฟอง อีกหนึ่งฟองอยู่ข้างในนะครับแสดงว่า คนละตัวนะครับผม เพราะว่าเราเก็บไปไว้ก็สองฟองแล้ว เนาะ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องครับโอ้มันมันมั่วเนาะ นี่ อีกหนึ่งฟอง น่ารักจังเลยไข่แก่เนาะน้อยๆหนึ่ง มึงพี่น้องครับ มึงกับมือดี นิดเดียวเอง หน่อยๆ ไข่ไก่แจ้เนาะ พ่อไข่สองหน่วยหรอไหม ไข่ ผม ผมซื้อ อ่า คอก ไว้สิมาเฮ็ดผมสิเอามามื้อนี้ล่ะ เพราะว่ามันไข่แล้ว ไข่ก้อนหน้านี่ก็สองหน่วยแม่นบ่ครับ ที่พ่อเก็บไปแต่โดนแล้วแม่นบ่บ่ฟักแล้วล่ะอันนั้น เอาซุมใหม่นี่ครับพี่น้องครับเพราะ อันนั้นบ่น่าจะฟักแล้ว ไข่หน่วยน้อยๆหนึ่ง ซ้ำตัวน้องแล้วครับมึงเนี่ย เนี่ยคือแม่นะครับนี่ ตัวนิดเดียวเองเนาะ พ่อกับตัวน้อยๆผม มักเลยครับผมมักเลี้ยง ไก่อยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะ เป็นคนที่ชอบเลี้ยงไก่มากๆตั้งแต่น้อยนะครับผม เรียนอยู่ปอใดผมกะ เลี้ยงเลี้ยงแล้วนะครับผม สัตว์เลี้ยงที่ชอบมากๆเลยนะครับก็คือไก่ นี่ ไก่นะครับ เสา พี่น้องเห็นเสาบ่เสาปูนที่เอามา สังกะสีว่างทับอยู่นี่แหละครับ ผ้าเขียวว่างทับอยู่นี่ครับ โอ้ยมัวมัวขอโทษพี่น้องหลายๆเนี่ย สิทำเป็นคอกไก่ เนาะ แล้วก็โรงเก็บอุปกรณ์ไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ข้างๆคอกงัวตรงนี้เลย ตรงหันเฟือง เดี๋ยวให้สร้างเพิ่นมาเบิ่ง โอเคครับว่าสิไปเบิ่งงัวลืมเลย อู้งัวนะครับ ตัวน่ารักมากๆนะครับสำหรับงัว นี่ก่อยแล้ว เป็น สายพันธุ์ ไทยกลางนะครับ สายพันธุ์ไทยกลาง แล้วก็ทับไปแล้ว สามแม่มีอยู่สามแม่นะครับแม่ใหญ่ สามแม่แล้วก็ แม่น้อยแม่นางสองแม่ เนาะ นี่ครับ ทับไปแล้ว เข้าไปเบิ่งหมองปลูกมะพร้าว อากาศดีนะครับมื้อนี้ครับ กาหลายพี่น้องกานี่ หลายแห้ง กาหลายครับ มื้อนี้คือบ่ได้ยินเสียงบ่ได้ นี่ครับ พื้นที่ที่เราจะปลูกมะพร้าวนะครับ นี่ ห่างสี่คูณสี่นะครับผม ห่างสี่เมตรบ่สี่คูณสี่ดอก สี่คูณห้าเพราะคนละฝั่งฝั่งนี้ห้า อันนี้น่าจะเอาสี่เมตรนะครับผม เรียงแถวกันไปพูดเนาะ ยาวไปพูดเลย แต่ว่าดินน่ะย่านมันสไลด์ลง ก็เลยยังบ่ทันได้ปลูกกะว่าจักไปปลาย ปลายฝนนะครับเราจั่งสิปลูก เพราะเรามีระบบน้ำอยู่แล้วบ่ย้านครับ แล้งก็มีน้ำรดอยู่แล้วนะครับ นี่ ฝั่งนี้ น่าจะได้จักประมาณห้าห้าต้นนะครับ ห้าต้นห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าสามสิบเนาะ สามสิบต้นสำหรับอยู่นี่ สามสิบต้นนะครับสำหรับ อ่าอยู่นี่มุมนี้นะครับผม แล้วก็อีกสิบต้นเราสิย้ายเนาะตอนนี้เหลืออยู่เก้าต้นแล้ว <laughs> เหลืออยู่สามสิบเก้าต้นนะครับเราสิย้าย รอบๆบริเวณพื้นที่ของเราเนาะ นะครับ สองฝั่ง น้องนี่เพราะว่ามันมีน้ำออกบ่อข้างล่าง มันมีน้ำซึมเป็นคล้ายๆตาน้ำนะครับ จก อ่าแมคโครขุดลงประมาณจัก สองเมตรห้าสิบนะครับ สองเมตรกว่าๆหน่อยๆนะครับประมาณนี้ นี่พื้นดิน พื้นดินเก่าของนาอยู่นี่นะครับพื้นดินเก่านี่ หว่านแล้วนะครับ ทุกคน ถ้าสิเกิดซ้ำใดดอกหญ้าก็หลายหลายเห็นบ่หญ้าสอดแล้ว หญ้าเริ่มสอดแล้ว พอดีเพิ่น หว่าน หว่านแล้ว ปั่นแล้วหว่านแล้วก็ฝนก็ลงลงมาเนาะ ก็โอเคเลยถือว่า ได้การนะครับเนาะ เอ้า ยาวแล้วคลิปนี้คลิปฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์พามาชมฝนกำลังปล่อยๆนะครับผมฝนปรอยลงมาแล้วนะครับฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ขออนุญาตลาพี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับ ยังได้พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยถูกหวยด้วยเบอร์สู่สุขคนครับ สวัสดีครับ